เออ
สวัสดีแฟนเพจ Smile ชายแดนใต้ครับ วันนี้เราจะพามาเยี่ยมเคสเคสหนึ่งวันนี้ผมติดตามมาดูการทำงานของเพื่อนคนหนึ่งนะครับ คอริเยาะนะครับอ่ะ
ค่ะ
เยาะ บอกหน่อยทำอะไรอยู่ตอนนี้เป็นภาคประชาสังคมใช่ไหม
มาอยู่ในส่วนของภาคประชาสังคมนะคะก็คือทำทุกเรื่องนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้องทุกข์ร้องเรียนอะไรที่มันเป็นความทุกข์เนี่ยที่
อืม ไปเลย
เกี่ยวกับความเป็นธรรมความไม่เป็นธรรมอะไรเนี่ย
ใหม่เลย
ก็สามารถที่จะ ส่งเรื่องผ่านมาที่เราได้นะคะ
อืม
แล้วก็เราก็จะรับเรื่องแล้วก็ลงมาลงพื้นที่จริง
อืม ตรงวันที่นี้ก็มาคณะวันนี้เองเห็นว่ามีเคสทางในเรื่องของพ่อ
ค่ะ
ครอบครัวคนหนึ่งที่ผู้เป็นพ่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
บอกว่าขอความช่วยเหลือไปในส่วนของลูกติดยามีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงแล้วก้าวร้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ซึ่งปัญหานี้เป็นปัญหาโลกแตกนะ ถ้าเราพูดถึงมันเป็นความทุกข์ในใจของพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ
อืม อืม
เมื่อไหร่ที่ลูกตกเป็นทาสของยาเสพติดเนี่ย
อืม
ก็คือความทุกข์ความเดือดร้อนของพ่อแม่เนี่ยก็จะทุกข์ใจมากนะคะ
อืม
อย่างเช่นเคสนี้เนี่ย
เคสนี้เคสนี้ยังไงเป็นมายังไงที่เราจะไปดูที่
เคสนี้ก็คือ
เดี๋ยวขอให้สเกลหน้าไปดูก่อนกลัวจะมีอันตรายใช่ไหมให้เขาไปตรวจสอบก่อนยังไง
ใช่ค่ะ คือเคสนี้เป็นเคสที่ ก็มีความเสี่ยงพอสมควรนะคะ
อืม
คือถ้าเราทำอะไรไม่รอบคอบประมาทเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นอันตรายได้นะคะ เพราะว่าเคสนี้ก็คือมีการทำร้ายพ่อแม่แล้วนะคะ
อืม
เมื่อกี้ก็ถูกขว้าง
อืม พ่อหัวแตก
พ่อหัวแตกแล้วนะคะแล้วก็เป็นความทุกข์ของชาวบ้านจริงๆนะคะ
พ่อหัวแตก อืม
พ่อแม่ก็เลยอยากให้เราช่วยนะคะ
อืม
เอาลูกไปบำบัด
เขาประสานไปยังไงตอนแรกที่เขาประสาน
เขาประสานไป
ช่องทางของทางแม่ทัพเดฟ
ช่องทางของทางแม่ทัพนะคะ เพราะว่าเขาเห็นแม่ทัพภาคที่4เนี่ยท่านจริงจังกับเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ
อืม
แล้วก็
อืม
ท่านต้องการให้เรา ไปช่วยเหลือแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะคะ ไปช่วยคลี่คลายปัญหาของชาวบ้านได้ในทันที
อืม
ท่านก็เลย
ส่ง
มอบหมายให้เรามาดูแล
มาดู อืมวันนี้เองการมาวันเนี้ยก็คือในส่วนของการมาดูข้อมูลของว่าจะช่วยเขาได้ยังไงแล้วก็จะสามารถพูดคุยกับเขาได้ใช่ไหม
นะคะ ค่ะวันนี้ก็คือในขั้นต้นเราต้องเกลี้ยกล่อมเขาก่อนนะคะพูดจาดีๆ
อืม
ทำให้เขาไว้ใจเราก่อนนะคะ
อืมอืมอืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็อาจจะต้องประสานงานกับส่วนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะถ้ามีป่วยทางจิตก็ต้องประสานกับโรงพยาบาลธัญรักษ์นะคะ แต่ถ้ายังไม่ถึงขั้นนั้นก็ต้องประสานไปที่ศูนย์แคมป์ 35 ที่เป็นโครงการของท่านแม่ทัพภาคที่4ที่ท่าน
อืม อืมอืม อืม
ได้ดำเนินการ เพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้อยู่นะคะ
นี่เหมือนตอนแรกเราเคยมาแค่อย่างนี้แล้วนะ
มีเคสนี้เราทำมาหลายเคสแล้วนะคะแล้วก็ทุกเคสเนี่ยเราก็ประสาน
ครั้งนู้นแต่ครั้งนู้นหนักใช่ไหม อืม แล้วก็เราก็เห็นผล
เชื่อมต่อโดยตรงกับท่านแม่ทัพภาคที่4ท่านก็เลยสั่งการว่าต้องรีบจัดการต้องรีบทำเพราะท่านให้ความเชื่อมั่นกับประชาชนไว้แล้วว่าต้องแก้ปัญหาเรื่องนี้ต้องอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและแก้ปัญหาประชาชนได้
อืม อืม ก็เลยมาเลย อืม อืมอืม อืม คือเนี่ยเราจะเข้าไปในบ้านเขาอ่ะ
ใช่วันนี้เราจะเข้าไปในบ้านเขา
เราจะดูมาดูการทำงานของยอดด้วย
ใช่ค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับ
ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ Assalamualaikum. Ayah มานานสิ
เยอะเยอะ
ผู้หญิงเหรอ นี่ได้แหละเฮ้ย เนี่ยป้ามาบ้าน นี่พี่บ้าน
เลิก
นั่งเลย
ตำรวจดอก
แต่รู้ ada
นั่งก่อนมาคุยด้วยวันนี้มาคุยด้วย
นั่งแล้วตกเอา เข้าด้วย
Anak rumah, tak pergi anak lagi.
Ada anak ni.
Oh, kita tak mas ta.
นี่เป็นทาง
Makan.
เขาเรียกอะไรนะกลุ่มที่จะมาคอยฟังมาช่วยมาฟังมาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาพูดคุยกัน
แม่บ้าน
นะ
Ya.
Duduk lu, duduk lu, duduk lu.
นั่งก่อน กินข้าวยัง
Sudah
กินแล้วใช่ไหม
เนี่ยพัดลมร้อนกัน
แล้ว
เออดีเบอร์3เลย
Besar ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฟัง
พังเลย
<laughs> เบอร์สามไม่ได้มันพัง
ตัวนู้นจะได้ไหม
พัง
ฟังเมื่อกี้
ฮะ
ฟังเมื่อกี้
แล้วไปทำอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พังคุณพัง
ทำไมพังอ่ะ
นะ
ทำไมพังอ่ะ มันไม่รักผมใช่ไหม พัดลมไม่รักผม
ขนาดพัดลมยังใส่หน้าเลย
ทำลายพัดลมพังไปหนึ่งตัวแล้ว
อื
อากาศร้อน
ม
เอาเจ้าไปนั่งคุยกับน้องหน่อยอ่ะว่าไง
เออ
เอาแค่นั้น
Oleh Rusia.
อารมณ์เสีย
อารมณ์เสีย ไม่เป็นไรนะคือเราต้องควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้นะ
คุมแล้ว
เพราะว่าเรา ต้องนึกถึงลูกให้มากๆตอนนี้คือถ้าเราเป็นแบบนี้ลูกเราต่อไปจะเป็นยังไงนั้นก็ตอนนี้ให้นึกถึง
ครอบครัวดู
ลูก นะ เวลาเราเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยครอบครัวลูกเราอะจะเสียใจมากขนาดไหน นะ
Ya.
รักพ่อรักแม่ไหมเนี่ย
รักถ้าไม่รักออกไปนานแล้ว
รักอ่ะ เห็นไหมเห็นไหม นั้นเราก็ต้อง ไป
กินข้าวแล้ว
รักษาแต่ว่าอยากให้สมัครใจนะอยากให้ไปแบบสมัครใจเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราสมัครใจที่จะไปเนี่ยเราก็จะ
Ya.
ไป
ได้มีพลังในการที่จะเอาชนะมันได้
อ๋อ
นะ
Ya.
คือพวกพี่มาเนี่ยก็คือไม่ได้บังคับเพื่อที่จะให้เราไปแต่อยากจะให้เราเนี่ยสมัครใจที่จะไปเองว่าเมื่อไหร่ที่เราสมัครใจที่จะไปเองแล้วเนี่ยโอกาสที่เราจะหายเนี่ยมีสูงนะ
อืม Ya.
อืม
Orang pun nampak ke? Jadi อยากไปอยู่
เห็นนะเห็นด้วยอยากไปอยู่
อืม
เห็นว่าได้งานได้ฝึกอาชีพหลายอย่าง
ได้งานได้ฝึกอาชีพ
ได้
แบบอยู่ที่
ได้ความ
แล้วรู้
มันว่างใช่ไหม
รู้เข้าตัวได้
อืม
แล้วรู้ไหมว่าเคสน้องเนี่ยแม่ทัพอ่ะท่านสั่งการมาเอง
อืม อืม
ใช่ไหม ท่านแม่ทัพท่านเป็นห่วงท่านรีบให้พวกเรามาดูแลมาดูว่า
อืม
สามารถที่จะช่วยเหลือให้น้องหายจากอาการที่เป็นอยู่หรือไม่ เห็นไหมเนี่ยขนาดแม่ทัพอะเขายังสั่งการมาเลย
ครับ
ท่านเป็นห่วงเพราะฉะนั้นเรา ตอนนี้เรามีกำลังใจเยอะเลยนะ มีคนอยากให้กำลังใจเราอยากให้เราเนี่ย หาย
Ya. Masih.
ก็
แล้วจะให้คำตอบ
พยายาม
จะพยายามใช่ไหม
แต่
แล้ววันนี้ถ้าหากว่าไม่
เพื่อ
เลิกตั้งแต่วันนี้ได้ไหม
เลิกนานแล้ว
เลิกนานแล้วไม่เสพยาแล้วเราเสพอะไรบ้าง
ไม่ เลิกนานแล้วแต่พูดถึงแต่เสพนี่ก็เสพบ้าง
เสพบ้าง
ก็มีบ้าง
มีบ้างแต่ว่าไม่บ่อยใช่ไหม
ครับ ไม่หนักแบบถือว่าได้ตังค์แล้วไปหายาหมดนะ
อ๋อ
ไม่ คือว่า
ปกติน้องเสพเท่าไหร่
เสพเพื่อ จะทำงานอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อเสพเพื่อจะทำงาน
เพื่อ
แล้วเสพทีหนึ่ง
มีแรง เหมือนกับ เพิ่มแรงหน่อย
อ๋อเพิ่มแรง
แรงกระตุ้นอะไรเนี่ย
อ๋อ
ครับ
น้องเสพอะไรอ่ะ
นี่ยา <laughs> อะไรแดง
ยาอะไร สีแดงเหรอ
WY
อืม
ครับ
อ๋อ กระท่อมกินไหมน้ำกระท่อม
กิน
กินด้วย
ครับ
แล้วเสพนานเท่าไหร่แล้ว
นานอยู่
นานอยู่แล้ว
กี่ปีแล้ว ตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ครับ 17
17
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
15
25โอ้ก็หลายปีแล้ว ดูในข่าวไหมที่มีอาการจิตหลอนแล้วต้องไปปีนเสาไฟฟ้าไปทำร้ายคนอื่นนี่น่ากลัวนะ
อันนั้นรู้สึกเขามีความเครียดด้วย
มีความเครียด
เขาคิดหนักแล้วก็เล่นหนักคิดหนัก
เล่นหนักคิดหนัก
ครับ
แล้วเรา
ทีนี้ ไม่มีคนเข้าใจเขาด้วย
อ๋อ
ไม่มีคนเข้าใจจะเป็นอะไรครับ
อ๋อแสดงว่า
ประ
เราก็มีสติอยู่นะ
มาณนั้น
เขาดีอ่ะ
อืมก็มีสติอยู่
เนี่ยยังตอบโต้ไปมาได้เนี่ยแสดงว่าเราอะยังสมบูรณ์
อืมอืม
สมบูรณ์
อยู่
อืม
สมบูรณ์อยู่นั้นต้องรีบ
ครับ
ไป บำบัดรักษานะ
เราก็อยากจะหนีจากสังคมตรงนี้ไปเหมือนกันใช่ไหม แต่
มันถ้าพูดถึงจะหนีมันหนีไม่พ้น
อืม
ไปทุกที่มันมีหมด
อืม
ทั่วเลย อยู่ที่ว่าเราจะเข้าถึง เล็กถึงน้อย
แต่ว่าเราคิดอีกแบบหนึ่งตอนนี้
ถ้า ครับ
คิดว่ายังไงที่คิดตอนนี้
ก็ ไงถ้าเขาเล่นเป็นก็ เกิดผลดีถ้าเล่นไม่เป็นก็เกิดผลเสีย
แต่ว่าเราคิดที่จะออกมาจากกลุ่มสังคมตรงนี้ก่อนเพื่ออยากจะเข้าโครงการเพราะอะไร
อยากปรับปรุงตัวด้วย
แล้วสงสารพ่อไหม
สงสาร
ได้ข่าวว่าทะเลาะกันด้วยอะไรกันด้วยเป็นยังไง
อยากกลับมาอยู่กับครอบครัว
อืม
เพราะว่าผมกลับมาที่ไรครอบครัวเครียดทุกที
อืม
เพราะว่าผมจาก ไปทำงานนอกบ้านนานไงไม่ค่อยได้อยู่กับครอบครัว
อืม
กลับมานานๆครั้ง
แต่กลับมาทุกคนก็กลัว กลับมาก็ทะเลาะกัน
ประมาณนั้น ครับ
แล้วลงไม้ลงมือกันด้วยเรามีความรู้สึกเสียใจไหมที่ทำพ่อนู่นนี่
เสียใจครับ หนักใจเลย
อยากจะบอกเขาว่ายังไงบ้างอยากจะสะท้อนบอกเขาว่ายังไงบ้างกับสิ่งที่เราทำหรือว่าเราประพฤติอยู่ตอนเนี้ย
ก็อยากให้เขาสบายใจ
อืม
อยากให้เขาภูมิใจ
อืม
อืม
ก็อยากให้เขาเข้าใจในตัวเราอะ
อืม
ครับ สถานการณ์แบบไหนยังไง
อืม
เข้าใจความรู้สึกอะไรที่เรา รู้ว่าเขา เป็นห่วงเราแบบนี้ไปไหน ไม่ไปไง หน้าที่อยากไปพิสูจน์ตัวด้วย
อืม
ว่ากลับตัวแล้ว
อ่าดีดีเยี่ยมเยี่ยม
อืม
อืม
อยากเขายังไง อยู่แบบนี้ถ้าผมคิดว่าถ้าผมไม่ได้ไป ไม่มีใครไว้ใจ
อืม เนอะ
ก็เลยอยากไปอยู่เพื่อพิสูจน์ตัวให้เขา
อืม อืม
ไว้วางใจไว้ใจเรา
อืม
อยู่แบบนี้ไม่มีความสุขเลย
อืม
พอเราเห็นเขาพูดกัน พอเรามาปุ๊บเขาเงียบหมด
อืม
ทีนี้ เราก็รู้สึกแปลกไง เหมือน ยังไงไม่รู้
เหมือนเป็นคนนอกไปเลยนะ
ใช่
อืม
ทั้งๆที่เป็นครอบครัวเรา
อืม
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 เราก็อยาก ผมก็อยากคุยกับเขาบ้างปรึกษาอะไรแบบนี้
อืม
แต่กลับมา ไม่ได้เลย นั่นแหละที่ผมออกไปข้างนอกอยากไปพิสูจน์ตัวเอง
อืม
ว่า ผมก็ เป็นคนคนหนึ่งอะ
อืม
ที่ว่า เราอยากปรึกษา
อืม
รับรู้ความรู้สึกในครอบครัวบ้าง
อืม
ไม่ส่วนเกี่ยวข้องแบบนี้
อืม
รับผิดชอบแบบนี้
แล้วที่ผ่านมาพ่อเคยฟังเขาไหมเขามีความรู้สึกยังไงข้างใน
ก็ส่วนใหญ่จะสวนทางกันนะครับ
สวนทางกัน
ใช่ครับสวนทางกันคือถ้าพูดง่ายๆคือแนวคิดเรา เป็นคนละแบบกันนะ
คนละแบบกัน
คือเราทำเพื่อลูกแต่ว่าลูกเข้าใจอีกแบบหนึ่ง
ลูกเข้าใจเราอีกแบบหนึ่งคือไม่เข้าใจว่าเราหวังดีเรารักเขาอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ครับ คือใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
แล้วที่ผ่านมาเคยรู้สึกไหมว่าพ่อ
ครับครับ
รักเรา
ไม่เป็นไร
รู้สึกว่าพ่อรักเรา
คือเราไปวันนี้เขาไปส่ง
แต่ว่าจะทำตามใจตัวเองนี่ไม่ค่อยได้
ได้นะ
ทำ
ลำบาก
ลำบากทำไมอะ
สวนทาง
ได้
ส่วนทางกับเขาอ๋อ
กับพ่อ
ใช่ใช่
เพราะว่า
ที่ผ่านมาเคยกอดกันบ้างไหมเนี่ยเคยกอดเคยสลามกันบ้างไหม
ได้นะ
ก็มี
มีบ้าง
แต่ช่วงหลังๆอะพออาการหนักๆ
ช่วงหลัง
อืม
ก็
พออาการหนักๆก็
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเราวันนี้พาไปเพิ่มอีกคนนึง
ไม่ได้แล้ว
2 วันที่แล้วแกทำผิดแกขอมาก่อนแล้วก็มา
แล้วท่านแม่ทัพฝากมาครับ ท่านแม่ทัพ
มาขอ
อืม ก็ถือ
ก็ยังดีอะครับ
ครับครับครับ
แกก็
ว่าทำผิดแล้วก็
อืม
รู้สึกได้ก็มาขอโทษ
อืม อย่างวันนี้ก็เหมือนกัน คือต่างคนต่างมีอารมณ์ขึ้นมา
อืม
แกก็หนีไปสักพักหนึ่งพอแกสงบอารมณ์ได้ก็กลับมาหา
ถ้าเรายิ่งตอบโต้มันก็
ใจเย็นขึ้น
อืม
ยิ่งรุนแรง
อืม
อืม
สู้ผมถอยดีกว่า
ที่ออกไปทะเลาะกับพ่อเสร็จพอออกไปแล้วก็คือถอยเพื่อไปตั้งหลักใช่ไหม
อ่ะ
ให้อะไรอะ
ทบทวน
สงบสติอารมณ์
ครับ
หายใจเย็นลง
ทำให้พ่อเสียใจบะ
มา
อืม
นี่ เดี๋ยวกลับมาเป็นคนใหม่แล้ว
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็ขอโทษตอนเนาะ
เออแล้วขอโทษตอนที่เรา
อืม
กลับตัวแล้ว
รักษาตัวปรับตัวเออ
ครับ เป็นคนดีเป็นคนใหม่ตอนนี้ขอโทษไป
เดี๋ยวพ่อไป
ก็เหมือนเดิม
อ่า
ถ้ายังไม่ได้เปลี่ยนแปลง
อ๋
อืม
อืม
อ
อ๋อเดี๋ยวแล้วเราล่ะเราพิสูจน์ตัวเองเลยดีกว่าใช่ไหม
ครับ
เออ
แบบนั้นดีกว่า
เออ ก็โอเคนะ เพราะว่าถ้าขอโทษบ่อยๆแล้วตัวเองไม่ปรับตัวก็ยังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมเนี่ยพ่อน้ำตาไหลเลย ไม่เป็นไรพ่อเพราะว่า ทุกคนเวลาเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยก็มันมีนรกอยู่ในใจนะ
ที่ไหนไม่ใช่เลยนะคือตื้นตันใจ ดีใจที่ลูกจะปรับตัวไง
เห็นไหมเนี่ยพ่อเขาร้องไห้แล้วเนี่ย นี่แต่ก็หลายคนก็พยายามที่จะ มาแบ่งเบาความทุกข์ของครอบครัวนะทุกคนก็อยากจะให้
ครับ อ่า
น้องได้เป็นคนดีของสังคมนะหลังจากนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด เพื่อ ปรับตัวพิสูจน์ตัวเองพิสูจน์ให้ได้ว่าเราเป็นคนดี
พิสูจน์ตัวเอง ครับพยายาม คนดี ไม่รู้ดีจริงไหม
ต้องดี
ได้ได้อยู่แล้วได้อยู่แล้วล่ะ
เราต้องมั่นใจ นะ
เราตั้งใจเราได้อยู่แล้ว
เราต้องมั่นใจตอนเดี๋ยวนี้เวลาเราก้าวขาออกไปจากประตูแล้วเนี่ยขึ้นรถไปเพื่อที่จะไปบำบัดเนี่ยเราต้องมั่นใจไว้แล้วว่าเราจะต้องทำให้ได้ นะเราต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นนะเราก็จะไม่มีโอกาส นะวันนี้เนี่ยเป็นโอกาสดีที่ทุกคนพยายามที่จะให้โอกาสเราอีกครั้งเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเป็นคนดีให้ได้นะ
พยายาม
ก็เป็นไงบ้าง
โอ้
ดูแล้วพ่อเกิดความประทับใจกันน้ำเสียน้ำตาไปด้วย
คือวันนี้นะคะก็คือกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะคะเนื่องจากว่าเราคุยไปคุยมาแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาตรงนี้อยู่หลายหลายชั่วโมงนะคะ
อืม อืม
ก็ได้เห็นน้ำตาของพ่อ
อืม
ก็ รู้สึกตื้นตันใจนะ
อืม
ตื้นตันใจแล้วก็
นี่ก็คือเดี๋ยวจะก้าวขาออกจากบ้านแล้วก็คือไปเป็นคนใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่า
บอกแล้วว่าหลังจากที่น้องก้าวขา
บอกหน่อย
น้องบอกก่อนว่า น้องจะเป็นคนใหม่แล้ว
หลังจากก้าวขาออกจากบ้านแล้วเป็นคนใหม่แล้ว
ก้าวขาออกจากบ้านน้องก็จะเป็นคนใหม่แล้ว
เราจะพยายามเป็นคนใหม่
เออ
สู้ๆนะ
ครับ
ฝากกำลังใจให้น้องด้วยนะคะเพราะว่าน้องกำลังจะปรับตัวเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่
กดไลค์กดแชร์ด้วย
นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะเพราะว่าน้องเองก็
อืม
มีความตั้งใจที่จะ
กำลังพาน้อง
เปลี่ยนแปลงตัวเอง
อ่า
วันนี้ก็ได้เห็นน้ำตาของพ่อแล้ว แล้วก็ได้เห็นถึง
อืมอืม
คำพูดที่สื่อออกมาจากใจของน้องก็มีความรู้สึกว่าตื้นตันใจในฐานะคนที่
อืม
ประสานงาน
อืม
ช่วยเหลือนะคะ
Gimana? Tulian kita.
ให้กำลังใจเพื่อนไหมให้กำลังใจเพื่อนไหม
ให้กำลังใจเพื่อน
Ni อยากไปกัน
อยากไปเหมือนกันไป
เอามา
Kena di buat aja.
ไปรอบหน้า
คนไหน
คนนี้ค่ะ
อ๋อ
ยอมไปแล้ว
เนี่ยไป
ยอมแล้วยอมแล้ว
ยอมแล้วใช่ไหมยอมคืออาสา อยากจะไปครับเขาอาสาเอง
ครับพ่อแม่พี่น้องนะครับก็ ถ้าเกิดแบบว่าต้องการนะครับก็คือปัญหายาเสพติดมันมีหลายส่วนนะครับส่วนผู้ค้านะครับทางเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยนะครับก็ จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่นะครับส่วนผู้ที่ ติดนะครับหรือที่หลงผิดนะครับอยากจะบำบัดนะครับก็ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ได้ตลอดนะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือนะครับในการพาให้น้องๆนะครับมาบำบัดนะครับเพื่อกลับมาสู่แนวทางที่ถูกต้องครับ
ความสำคัญของการที่จะต้องพาเข้าแคมป์มันเป็นยังไงถึงโครงการนี้โดยเฉพาะในเรื่องของโครงการแคมป์สาหร่ายแม่ทัพพยายามที่จะผลักดันตรงนี้ว่ามันดีต่อสังคม
ครับก็ เราจะได้ นำคนดีนะครับ คนดีกลับคืนสู่สังคมนะครับแล้วก็เป็นกำลังนะครับในการกลับมาในการพัฒนาชาติไทยต่อไปครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
นี้นะครับ ที่เราได้ตามยกมาเพื่อที่จะดูว่าการทำงานเขาเป็นยังไงวันนี้เคสเองก็คือลักษณะของการ เยาวชนยาเสพติดนะครับแล้วก็เสพยาเยอะแล้วก็มีอาการคลุ้มคลั่งบ้างเป็นบางครั้งแต่ว่าในส่วนตรงเนี้ยเวลาน้องเขามีสติน้องเขาจิตใจดีประกอบกับที่ทางผู้ปกครองเองก็ได้เห็นไลฟ์สดของทางแม่ทัพในเรื่องของการช่วยเหลือเยาวชนที่ติดยาเสพติดนะฮะในเรื่องของแคมป์สามห้าในเรื่องของ การช่วยเหลือต่างๆนานาที่ วงการยาเสพติดนะครับก็ได้ติดต่อไปขอให้มารับเพราะเขาอาสาที่จะไปบำบัดที่อยากจะได้รับโอกาสแล้วก็ได้มีโอกาสที่จะแสดง พิสูจน์ตัวเองนะฮะให้กับทางพ่อเขาให้กับครอบครัวได้เห็นนะฮะก็อาสาที่จะไป เองทาง เจ้าหน้าที่นะครับที่เป็นหน่วยในพื้นที่ไม่ว่าเป็นตำรวจทหารปกครองเองก็เข้ามานะฮะมาเพื่อทำประวัติมาเพื่อที่จะรับน้องนะฮะไปส่งยังสู่แคมป์นะครับก็ไปเข้าแคมป์นะครับผ่านหลักสูตรการฝึกแล้วก็การบำบัดทุกอย่างก็จะมีการฝึกอาชีพนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับมีเรื่องราวดีๆเราก็จะหาเวลามานำเสนอได้รู้ว่าบ้านเราเองเป็นยังไงนะครับฝากไว้แชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ